นอนอยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่นี่นายจะตายก็คงก็ควรกลับบ้านก่อนตัวเองเออฉันอยากกับไม่ไว้ฉันจงรักษาคำพูดของเด็กคนนั้น โทษทีนะคุณคือสไปเดอร์แมนเหมือนกันใช่เป็นสไปเดอร์แมนนายจะช่วยอะไรพี่ติใช่ไหมใช่แล้วมันเป็นแบบนี้ไม่ได้ผมคือมาโกปีเตอร์ก็ปีเตอร์ก็เหมือนกันนะสงสัยทุกคนไปมาแล้วครับแม่ผมนั่งมาจากเออมาจากอีกมิติหนึ่งใช่ไหมอ๋อลูกดูแก่ขึ้นกว่าเดิมเลยคุณไว้ให้เป็นหน้าที่ของสไปเดอร์แมนดีกว่าเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่จักรวาลของตัวเองนายมีแรงเรือมองมาได้เราจะทดสอบไปดูว่าไหนเรือมังอาจริงหรือเปล่าเอาเลยเพื่อนย่า เออไม่เบาเลยแรงที่นี้ไม่พอเลยถ้าเธอต่อสู้กับฉันได้นายเธอเธอจะมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างนั้นเฮ้ยอ้าวโอ้ยถ้านายต่อสู้กับฉันไม่ได้อะ เจ้า โอเคยอมแพ้นายอยากลองอีกคนไหมคิดว่านายพอดีกว่าแต่ เออฉันว่าทุกคนพอได้แน่ว่ะ ถ้าเขาอยู่ในสภาพนี้เขาคงตายแน่ๆ